โอ้ไม่สุดต้นน้ำเลยล่ะ
โยกมันจะพุ่งเลย
เรามาเข้าค่ายกับแฟนค่ะ
ห้องเดียวกันนะลูกไม่งั้นมาหลังนี่ได้ผู้ชายนี่มีเรื่อง
เจอเขต เจอเขตกับปัน รีวิวห้องน้ำหน่อย
ห้องน้ำมันไม่ได้เหมือนน้ำประปา
น้ำนี้ไหม
เออน้ำตรงนี้เลยแบบนี้
ที่อุทัยข่าววันนี้
ไปถึงน้ำเลยคนจากที่อุทัย
เคยกินให้หมดนะเว้ย
กินข้าวกันเสร็จแล้ว
เขต เขตถ้าเขตโดนล้วงเขตโทรมา098
เว้นเลยตามมาสักที
เฮ้ยขอดูเม็ดหน่อยเมื่อกี้ เม็ดอะไรวะอ๋อฮะ อุ้ยใหญ่มากใหญ่จริงอร่อยไหมโอ๊ค จริงเหรอเป็นไง
ลูกไอ้ให้มาเขาหวานเลย หวาน
เชื่อนะแน่ใจ
แตก
ไม่หวานหวานเฮ้ยเข้าไปยันนู่นแล้ว
โยกมันจะผุเลย กำลังไป นะคะเราจะพาทุกคนไปหาของป่า
ไปครับ
ที่มาทานนี่
อุ้ยวิวสวยมากพิม
ชาเจอขี้แล้ว
ไม่ใช่อันนี้มันผักกาดหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
เสียหายเฟิร์น
อย่าไปซ่อมมาแล้ว
มายัง ซ่อมมาแล้วใช่ปะ ชนเผ่านะคะทุกคน เอออะ อะไรไม่เอา
เขาไปแล้วอะ
หาอะไรคะ อ๋อจะโชว์จะโชว์ อืม อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างไกลอ่ะ โอ้ไม่สุดต้นน้ำเลยล่ะ
ทำดีมีประชด ทำได้ ไม่ทำให้ทำไมไม่ทำให้สุดต้นน้ำเลย
ทำไม ช่องทางมันมืดจังวะ อ่ะไล่ดูดิ
มึงลองอันนี้ได้ปะลองเถอะแบบ
ไม่มีริเวอร์แคร์ ห้องเล็กมากเลยอ่ะแต่มันไม่ได้รวมนะคะ ภาพจำมะเขต
ใช่เดจาวู
ถ่ายรูป โย่
โทรศัพท์
เราอยู่ที่ เราอยู่ที่ไหนนะโอ๊คลืมอ่ะอ๋อสะพานแม่น้ำแควเราอยู่กับ โอค่ะ ปรบมือให้กล้องหน่อย เราไม่ได้บังคับเพื่อนนะคะโอ๊คเต็มใจใช่ไหม ใช่ เอ๊ะ เราเป็นแฟนกันค่ะ
คนนี้แฟนเราคนนี้
ไม่จับมือแบบชวนไปเที่ยวเหรอ
เขาแฟนเราอยู่
ไม่ง้ออ่ะ
ดูหน้าเขาดิเขาไม่อยู่กับเรา
เอ้ยเมื่อคืนไม่โทรมาแสดงว่าไม่โดนล้วง
ไม่โดนไม่โดน
ใครหอม
ใช่เหรอเขียนโดนหอมเลยเหรอ
ใคร
ไม่โดนเลยแต่ไม่โดนหรอ
ข้ามอะไรคนเดียว
เพราะว่าเราจะไปปั่นจักรยานกันใช่ไหม
ที่นู่นมัตรีมัตเลย
คีรีมันตา
ที่คาเฟ่
เออนั่นแหละ พี่มันงอแงพี่มันงอแงทุกคนมันอยากปั่นจักรยาน
มึงถ้ามันไล่ขุดมึงอะ
อุ๊ย ปุ๋ย มึงเจอวงทับอะไรอ่ะไปถ่ายรูปมึงไว้